สื่อการจัดการเรียนการสอน รายวิชาอช 21002 ทักษะการพัฒนาอาชีพ เรื่องการจัดการความเสี่ยง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสองพี่น้อง
ความหมายความเสี่ยงและการจัดการความเสี่ยงวิชาทักษะการพัฒนาอาชีพ ความหมายความเสี่ยงคือการวัดและประเมินความเสี่ยงของกิจกรรมหรือเหตุการณ์ที่อาจส่งผลกระทบต่อการทำงาน หรือผลกระทบต่อเป้าหมายทางธุรกิจ การจัดการความเสี่ยงในการทำงานเป็นกระบวนการคิดที่มุ่งเน้นการรับรู้การประเมินการรับมือและการควบคุมความเสี่ยง ในลักษณะที่เป็นปกติตามนโยบายและแผนการปฏิบัติขององค์กร ความหมายความเสี่ยง ความหมายของความเสี่ยง ความหมายความเสี่ยงในทางธุรกิจและการทำหน้าที่ หลักการความเสี่ยง หลักการที่ใช้ในการประเมินวิเคราะห์และควบคุมความเสี่ยง ความสัมพันธ์ของความเสี่ยงและผลทางธุรกิจ คำนิยามของความสัมพันธ์ระหว่างความเสี่ยงกับผลทางธุรกิจ การจัดการความเสี่ยงในการทำงาน การรับรู้ความเสี่ยง วิธีการรับรู้ความเสี่ยงในสถานการณ์ต่างๆ ในสถานที่ทำงาน การประเมินความเสี่ยง กระบวนการที่ใช้ในการประเมินความเสี่ยงเพื่อบ่งบอกถึงความเสี่ยง และกำหนดแนวทางในการจัดการ การดำเนินการตามแผนการจัดการความเสี่ยง ขั้นตอนในการดำเนินการจัดการความเสี่ยงที่ถูกกำหนด การตรวจสอบและปรับปรุงการจัดการความเสี่ยง การตรวจสอบและปรับปรุงระบบการจัดการความเสี่ยง เพื่อให้ดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ การประเมินความเสี่ยง เกณฑ์ทั่วไปในการประเมินความเสี่ยง เกณฑ์ที่สำคัญในการประเมินความเสี่ยงในการทำงาน เครื่องมือในการประเมินความเสี่ยง เครื่องมือที่ใช้ในการประเมินความเสี่ยง วิธีการระบุและประเมินระดับความเสี่ยง วิธีการในการระบุและประเมินระดับความเสี่ยง การออกแบบและการดำเนินการตามแผนการจัดการความเสี่ยง การวางแผนการจัดการความเสี่ยง ขั้นตอนในการวางแผนการจัดการความเสี่ยง การออกแบบการจัดการความเสี่ยง การออกแบบและกำหนดรายละเอียดของการจัดการความเสี่ยง การดำเนินการตามแผนการจัดการความเสี่ยง ขั้นตอนในการดำเนินการตามแผนการจัดการความเสี่ยง การตรวจสอบและปรับปรุงการจัดการความเสี่ยง การตรวจสอบการจัดการความเสี่ยง การตรวจสอบและการวิเคราะห์ข้อมูลการจัดการความเสี่ยงเพื่อปรับปรุงกระบวนการ การดำเนินการแก้ไขและปรับปรุง ขั้นตอนการดำเนินการแก้ไขและปรับปรุงการจัดการความเสี่ยงที่ไม่เหมาะสม การวางแผนการตรวจสอบและปรับปรุง ขั้นตอนในการวางแผนการตรวจสอบและปรับปรุงระบบการจัดการความเสี่ยง ประโยชน์จากการจัดการความเสี่ยง การลดความเสี่ยง ประโยชน์ที่ได้รับจากการจัดการความเสี่ยงในลดความเสี่ยงทางธุรกิจ การเพิ่มประสิทธิภาพ การเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานของลักษณะเสี่ยงต่างๆ การส่งเสริมความไวต่อการเปลี่ยนแปลง การสร้างศักยภาพในการรับมือกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง
จัดทำโดย นางสาวอนุชวรี จันทร์ส่องแสง นางชนะทศิการ ส่งเสริม นายลิขิต สังยืนยง